ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องอัคคารีวิววันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกับ ฟอร์ด เรนเจอร์ 2026 ที่มาพร้อมกับการออกแบบใหม่หมดจด ความหรูหราที่เหนือระดับและความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารที่เทียบชั้นกับรถ SUV ระดับพรีเมียมมาดูกันว่าด้านในของเจ้า ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เริ่มจากการเปิดประตูเข้าไปสู่ภายในห้องโดยสารของ ฟอร์ด เรนเจอร์ ทันทีที่ก้าวเข้าไปคุณจะรู้สึกถึงความโอ่อ่าและลงตัวขององค์การออกแบบ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่ใช้ซึ่งเป็นหนังคุณภาพสูง ผสมผสานกับพลาสติกเกรดพรีเมียม และวัสดุแบบ soft touch ที่ให้สัมผัสหรูหราเบาะนั่งถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือผู้โดยสารด้านหน้า ก็สามารถปรับตำแหน่งได้หลายระดับ รองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและระยะไกลได้อย่างสบาย ภายใน ฟอร์ด เรนเจอร์ 2026 มีหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ถึง 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมลำโพงรอบคันจาก Bang & Olufsen ที่ให้เสียงคุณภาพระดับโรงหนัง ปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบใช้งานง่าย และมาพร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงภาษาไทย เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานระหว่างขับรถ ถ้าพูดถึงห้องนอนหรือพื้นที่สำหรับพักผ่อน ฟอร์ด เรนเจอร์ 2026 ทำได้ดีเกินคาดเบาะหลังสามารถพับเก็บได้เพื่อสร้างพื้นที่ราบที่ใหญ่พอให้คุณสามารถปูเบาะลมและนอนพักผ่อนได้จริง มีช่องเสียบ USB และปลั๊กไฟ 230V สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ และยังมีระบบแอร์ที่กระจายความเย็นถึงด้านหลัง ทำให้การนอนหลับภายในรถไม่รู้สึกร้อนหรืออึดอัดเลยแม้แต่น้อย ด้านหลังของห้องโดยสารยังมีที่เก็บของซ่อนอยู่ใต้เบาะซึ่งสามารถเก็บกระเป๋าของใช้หรืออุปกรณ์แคมปิ้งได้อย่างเป็นระเบียบ และด้วยการที่กระจกด้านข้างเป็นแบบกรองแสง UV ทำให้สามารถนอนพักกลางวันได้โดยไม่ร้อนหรือแสงจ้าเกินไป ในส่วนของห้องน้ำหรือความสะดวกในการใช้งานระหว่างเดินทาง แม้ ฟอร์ด เรนเจอร์ จะไม่ได้มีห้องน้ำแบบเต็มรูปแบบในตัวรถเหมือนรถบ้าน แต่รถรุ่นนี้สามารถต่ออุปกรณ์แคมปิ้งหรือกล่องห้องน้ำพกพาไว้ด้านหลังกระบะได้ง่ายๆด้วยขนาดพื้นที่ท้ายกระบะที่กว้างและแข็งแรง รองรับน้ำหนักได้มากและมีช่องเสียบไฟสำหรับใช้งานอุปกรณ์เสริม ไม่ว่าจะเป็นฝักบัวพกพา กล่องสุขภัณฑ์แบบพับเก็บได้หรือแม้แต่เครื่องปั๊มน้ำแบบพกพา ฟอร์ด เรนเจอร์ 2026 ยังมาพร้อมกับระบบกันสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่ ทำให้การนั่งในห้องโดยสารนุ่มนวลมากขึ้น แม้ขับบนถนนลูกรังหรือภูเขาเบาะนั่งหลังมีพื้นที่วางขากว้าง และยังมีช่องแอร์หลังสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกสบายเหมือนอยู่บ้าน ในส่วนของห้องคนขับ ฟอร์ด เรนเจอร์ โดดเด่นมากด้วยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบหนังแท้ ที่มีทั้งระบบควบคุมเสียง ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบช่วยจอดหน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลขนาดใหญ่แสดงข้อมูลครบถ้วน ทั้งความเร็วอุณหภูมิแรงดันลมยางและสถานะของรถทั้งหมด พนักพิงศีรษะปรับได้หลายระดับและมีระบบทำความร้อนที่เบาะนั่งคู่หน้า ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่หาได้ยากในรถกระบะในระดับเดียวกัน เบาะนั่งคนขับสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้า 8 ทิศทางพร้อมระบบ memory ที่จดจำตำแหน่งที่นั่งได้สูงสุดถึง 3 โปรไฟล์ การตกแต่งภายในเน้นโทนสีเข้มตัดกับวัสดุสีโครเมียมเงางาม พร้อมแสงไฟ ambient light รอบคันที่เปลี่ยนสีได้ตามต้องการเพิ่มบรรยากาศในห้องโดยสารให้หรูหราและทันสมัยยิ่งขึ้น ฟีเจอร์ความปลอดภัยก็ครบครันไม่แพ้รถหรู ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับมุมอับสายตา และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การจอดรถง่ายยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเวลาต้องจอดในพื้นที่แคบหรือเดินทางในพื้นที่ป่าหรือเขา ระบบปรับอากาศใน Ford Ranger เป็นแบบ Dual Zone ทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารสามารถเลือกอุณหภูมิที่เหมาะกับตัวเองได้อย่างอิสระ ช่องแอร์ด้านหลังมีขนาดใหญ่และแรงลมมาดี ช่วยให้ผู้โดยสารด้านหลังเย็นสบายแม้ในวันที่อากาศร้อนจัด Ford Ranger ยังมีระบบสตาร์ท สต็อปอัตโนมัติประหยัดพลังงานมากขึ้นพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็ว ทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างลื่นไหลทั้งในเมืองและบนทางด่วน สำหรับคนที่รักการผจญภัย Ford Ranger ยังสามารถติดตั้งหลังคาทรงสูงเพื่อดัดแปลงเป็นห้องนอนเคลื่อนที่แบบรถบ้านได้ด้วย รองรับการเดินทางระยะไกลหรือการแคมปิ้งแบบออฟโรดได้สบายๆ และยังสามารถติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อให้พลังงานไฟฟ้าในระหว่างการจอดนอนตามแหล่งธรรมชาติ ท้ายกระบะยังมีไฟและสว่างมากช่วยให้หยิบของหรือทำกิจกรรมต่างๆ ได้แม้ในเวลากลางคืน อีกทั้งยังมีระบบล็อกอัตโนมัติและระบบเตือนการขโมยที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว โดยรวมแล้ว Ford Ranger 2026 เป็นรถกระบะที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน และการเดินทางไกลที่ต้องการความสะดวกสบายระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นห้องโดยสารที่กว้างขวาง ฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ทันสมัยหรือความสามารถในการปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นพื้นที่พักผ่อนหรือนอนหลับได้อย่างเต็มที่ เรียกได้ว่าเป็นรถกระบะที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเคลื่อนที่อย่างแท้จริง